ประกาศนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ ถึงนี้มีประกาศจากเพจกระทรวงการคลังนะฮะเพื่อลดความแออัดในการยืนยันตัวตนของโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ2565นี้นะครับ ซึ่งทางเพจของเขานะฮะของกระทรวงการคลังครับจะเปิดในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ สาขาในห้างสรรพสินค้าปกติแล้ว สาขาที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าจะไม่เปิดรับการยืนยันตัวตนนะครับ แต่ วันเสาร์อาทิตย์จะใกล้จะถึงนี้นะครับ เริ่มวันเสาร์ที่ 11 มีนา 2565 นี้นะครับ โครงการลงทะเบียนที่ใครที่ยังคิวยังติดอยู่ยังไม่อยากจะไป แต่ตอนนี้ ทางของเพจกระทรวงการคลังได้เอื้ออำนวยให้ท่านได้แล้วนะครับ วันนี้นะครับ ขอประกาศและก็ให้ทุกคนญาติพี่น้องได้ทราบกันว่า วันเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 นี้แน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับ ที่ยังงงๆอยู่สามารถฝากคำถามได้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กับช่องนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ